สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณกำลังแรงใจนะครับผมที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นสูตร2เม็ดมัดรวม4นอยนะครับผม มัดรวม4นอยนะครับ สำหรับในสูตรนี้เมื่อวานนี้นะโค้งสุดท้ายนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมไม่เข้าเลยนะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับผมส่วนนอยสุด1เม็ดเดียวก็มาแค่นอยเดียวนะครับใน VIP นะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆคนนะครับผมแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ รับชมแล้วชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้วไม่ถูกอกถูกใจก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายเราต้องเอาคืนนะครับ วันนี้ต้องเอาคืนเนาะ ให้เด่น9นะครับเด่น9กับเด่น2นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่2นะครับผมสำหรับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ จับคู่เด่น9ก็จะมี90นะครับ92 93 95แล้วก็97นะครับ ส่วนเด่น2เด่น2เด่น2นะครับก็จะมีนะครับ23 25 27 28แล้วก็ ตัวนี้มันเราให้ไป29ไปแล้วนะขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวเราลองให้เป็น20นะครับเนาะเพราะว่า2 292เราลองให้ไปแล้วนะครับ เป็น20นะครับ เป็น20ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อย3ตัว จะให้ไปที่5นะครับ 592 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลย 520 นะครับผม นะครับ ถ้าชื่นชอบใจตรงกันค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ รับชมแล้วไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ส่วนนอยที่ชอบส่วนตัวนะครับ ในสูตรนี้นะครับผมให้ไปนอย ปกตินะครับ ส่วนมากผมก็จะชอบเล่นนอยปกตินะครับ สลับแนวทางนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่เจาะให้4คู่นะครับ ในโค้งสุดท้ายก็จะมี4คู่เนาะ ก็จะมี 92 นะครับ 92 แล้วก็ 95 20 นะครับ แล้วก็ 23 นะครับผม ส่วน 3 ตัวก็นี่เลยเนาะ 520 นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนออกไป ขอกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดแชร์นะครับ หรือว่าถ้ามีเวลาก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ